อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้แจ้งแล้ว ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ อันธมายังพุทธัสสะภะคะวะโตภะวะยะนะมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ อันธมายังพุทธานุสติมายังกโรมาเส สังโฆปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตตงอภุคโต ก็กิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นแหละระเบิดไปแล้วอย่างนี้ว่าอิติปิโสภะคะวาแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหังเป็นผู้ไกลกิเลสควรไหว้ควรบูชาสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบวิชาจารณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะสุขโต เป็นผู้เสด็จไปดีแล้วโลกวิโท เป็นผู้รู้แจ้งโลกอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้ฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้ไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้ตื่นแล้วเบิกบานแล้วภควาเต เป็นผู้จำแนกแจกแบ่งพระธรรม ดังนี้แล อันตมายังพุทธาภิกิติงกโรมาเส พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุตโต พระพุทธเจ้าเป็นผู้ประกอบแล้วด้วยพระคุณมีความเป็นพระอรหันต์อันประเสริฐเป็นต้นสุทธาภิยานกรุณาหิสมาคต
จากบุญจากกุศลนี้จะนำพาชีวิตเรา ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง
มาผจญบาง
อย่างระมัดระวัง
พระคุณพระพุทธเจ้าจงเสด็จมา
ไม่ประมาทไม่เลินเล่อ
กำจัดบาปกรรมเพราะเข็ญเวรภัยออกจากชีวิตจิตใจธาตุขันธ์องค์ข้าอวัยวะแห่งข้าพเจ้าให้หมดสิ้นไป
ไม่มีจิตใจ วอกแวก มีจิตใจแน่วแน่ ถ้าจะทำไร่ไถนา
ในกาลบัดนี้เถิดขอคุณพระพุทธเจ้าจงเสด็จมาบังเกิดโปกเกศเกล้าเนื้อหัว
ก็จะ ทำไร่ไถนาก็ มีจิตมั่นคงร่างกายแข็งแรง
รักษาตนตัวชีวิตจิตใจ
ก็ไปเป็นคนทำ
ธาตุขันธ์องค์ข้าอวัยวะแห่งข้าพเจ้าให้แจ้งสว่างรุ่งเรืองสุขใสไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานขออย่าได้มีมารมาผจญบังเบียดได้เถิดธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
ขยายผล ต่อ และใน โอกาสนี้ก็มีครอบครัว พี่น้องพุทธศาสนิกชนจาก ท่าแพ
สาธุสาธุ
แขวงคำม่วน
ลมหายใจเข้าออกของข้าพเจ้าขอถวายบูชาไว้แด่พระธรรมเจ้าตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานขออย่าได้มีมารมาผจญบังเบียดได้เถิดขอคุณพระธรรมเจ้าจงเสด็จมากำจัดบาปกรรม
ครอบครัวแสงสุวรรณา เดินทางมาจากท่าแพ แขวงคำม่วน ร่วมอนุโมทนา ร่วมบริจาค เป็นจำนวนจตุปัจจัย
เราเขียนเวรภัยออกจากชีวิตจิตใจ
หนึ่ง ร้อยบาท แล้วยังมีคุณเล็กอีกหนึ่ง
ธาตุขันธ์องค์ข้าอวัยวะแห่งข้าพเจ้า
น้องครอบครัว
ให้หมดสิ้นไปในกาลบัดนี้เถิดขอคุณพระธรรมเจ้าจงเสด็จมา
จากนครพนม พระโอกาส จากนครพนมร่วมบริจาค
บังเกิดโปกเกศเกล้าเนื้อหัวรักษาตนตัว
เหรียญธาตุหลวงจำนวน
ชีวิตจิตใจ
หนึ่งร้อยบาท
ธาตุขันธ์องค์ข้าอวัยวะแห่งข้าพเจ้าให้แจ้งสว่างรุ่งเรืองสุขใสไป
ที่จำนวนจังหวัดพนม แล้วก็ยังมีครอบครัวเกศสมพล
ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานขออย่าได้มีมา
ลำแพง คุณจันแดง
มาผจญบังเบียดได้เถิดสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
ลำแพง คุณสิริพร ลำแพง แม่จำปาดงลำแพง
สาธุสาธุ
พร้อมครอบครัว
ดวงจิตของข้าพเจ้า
ร่วมถวาย
อันคิดร้ายคิดดีต่างๆนานา
ปัจจัย ห้าร้อยบาทรวมทั้งหมด
ขอถวายบูชาไว้แด่พระอริยสงฆ์เจ้าตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานขออย่าได้มีมา
เป็นจำนวน ร้อยบาท ครอบครัวสันติธรรม
มาผจญบังเบียดได้เถิดขอคุณพระอริยสงฆ์เจ้าจงเสด็จมา
ครอบครัวของครู กำลังร่วมบริจาค
กำจัดบาปกรรมเพราะเข็ญเวรภัย
หนึ่ง ล้านบาท
ออกจากชีวิตจิตใจธาขันธ์องค์พระอวัยวะแห่งข้าพเจ้าให้หมดสิ้นไปในกาลบัดนี้เถิดขอคุณพระอริยสงฆ์เจ้าจงเสด็จมาบังตกปกเกกล้าวเหนือหัวรักษาตนตัวชีวิตจิตใจธาตุขันธ์กองทัพอวัยวะแห่งข้าพเจ้าให้จันสว่างรุ่งเรืองสุขใสไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานขออย่าได้มีมารมาผจญมาเบียดได้เถิด
จำนวน
เอากล่าวนโมสามจบพร้อมกันมาเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไหว้พระธาตุพนม ปุริกายาทักขิ
เพราะว่า พระธาตุปกปักรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครอง สำหรับหลายท่านหลายคน อาจจะได้ยินได้ฟังคำว่าเหียค่าหัว ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเพณี โบราณ ของข้าโอกาสชาวธาตุพนม
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าโอกาสชาวนครพนม
เทวบุตรเทวดา
เมื่อถึง
ที่พิทักษ์รักษา
เทศกาลงานบุญเดือนสาม
เจดีย์พระธาตุพน
ปรากฏก็มาปล่อยพระเสียค่าหัวก่อน
ม เจ้าเรือนสามพระองค์เจ้าราชครูหลวง
ปรากฏก็มาทีหลังพระเสียทีหลังเฉพาะ
โพนเสม็ง บูรพาจารย์
วันสุดท้าย
วัดพระธาตุพน
ของงานนมัสการ
มพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณี
องค์พระธาตุพนม หลังจากนั้น
พญาสัตตนาคา
ชาวนครพนม
พญานาคทั้งเจ็ด
ชาวแขวงคำม่วน
ที่ดูแลรักษา ปกปักรักษา
ชาวแขวงสวรรณเขต
เจดีย์พระธาตุพน
แต่เก่าแต่ก่อน
ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบ
เมื่อเป็นข้าโอกาสพระธาตุพนมมาท่านเคยมี
วันนี้เป็นวันสุดท้ายในงานเทศกาล
บรรพบุรุษ เพราะข้าโอกาสพระเจ้าพนม
นมัสการพระธาตุพนมประจำปี
มา นมนาน ในประวัติในตำนานพระธาตุพนม
พุทธศักราช
ได้กล่าวไว้
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ปีพศห้าร้อย
ข้าพเจ้าทั้งหลายมีพระอาจารย์
พญาสุริย วงศา ในแขวงศรีโคตรบูรณ์ มีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์พระธาตุพนม
ได้มีโอกาส
อย่างแก่กล้า
มีเวลา
ได้มาบูรณะพระธาตุพนมเพราะ
มากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนม
พระมหาองค์
ในวันนี้ได้มีศรัทธานำเครื่องไทยธรรมข้าวสาร
จน จนสมบูรณ์ และได้ทรงสละ ผู้คนให้เป็น
อาหารแห้ง
ข้าโอกาส
เมื่อเพื่อออกโรงทาน
ในตำนานประวัติพระธาตุพนมจะ
ถวายพระสงฆ์เพื่อให้ดูแล
เขียนไว้ว่า ให้โอกาส
พระภิกษุสามเณรวัดพระธาตุพนม
มหาชาติ ให้โอกาส
คณะที่หนึ่งถวายพระครูสุตะ
มหาชาติ เจริญอนาคต
เจติยานุรักษ์หัวหน้าคณะ
ซึ่งก็ ตอนหนึ่ง
ดูแลพระภิกษุสามเณร
ใน อนิทาน
บุญญาเขตสามัคคี
ว่า
ห้าสิบสองรูปคณะที่สองคณะบุรพาจารย์ถวายพระครูสุธรรมเจติยาภรณ์หัวหน้าคณะบุรพาจารย์ดูแลพระภิกษุสามเณรทั้งสองคณะนี้พระภิกษุสามเณรที่มาศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียนปริยัติธรรมสถาบันศึกษาวัดพระธาตุพนมได้พึ่งพึ่งร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนาในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโสพลเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมวันนี้จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยประทานพรให้พระอาจารย์ตลอดถึงศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่ได้เสียสละจตุปัจจัยซื้อข้าวสารมาถวายแด่พระบรมธาตุในวันนี้โดยมีพระครูผู้ช่วยเจ้าอาวาสทั้งสองรูปรับศรัทธาญาติโยมในวันนี้จึงถือโอกาสบอกกล่าวให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยใจประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพทุกท่านทุกคนจงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดอิมานิมายังพันเต ภัตตานิสัปริวารานิเว้าทาเลยเด้อเว้าทาได้นี่อิมานิภัตตานิไปไปสักคนประหยัดออกไปเลยไปไปแล้วสักคนอ่าไอ้ทาได้อยู่อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิสัปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิไตยธรรมานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุงอัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะพันเต ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้กล่าวนามไปแล้วได้น้อมนำมาแล้วซึ่งเครื่องไทยธรรมข้าวสารอาหารแห้งดอกไม้ธูปเทียนขอน้อมถวายแด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเนื่องในโอกาสวันนี้เป็นวันสุดท้ายในงานเทศกาลนมัสการพระธาตุพนมข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีโอกาสมีเวลามากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมที่ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อขอศีลขอพรขอความเป็นสิริมงคลขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศลกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน ในการประกอบสัมมาอาชีพ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำในวันนี้ไปถึงบุรพาจารย์วัดพระธาตุพนมประกอบไปด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมราชานุวัตรอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมปริยัติมุนีอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระโสพลเจติยาภิบาลอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมพระครูโสพลเจติยาธรอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมพระครูโกศลพนมกิจ อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมพระครูสิริเจติยานุรักษ์อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมพระครูพนมเจติยานุรักษ์พระครูลำไพอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมและพระมหาเถระและหลายรูปที่ไม่สามารถที่จะเอ่ยนามผู้มีอุปการะคุณผู้อุปการต่อวัดวาพระศาสนาต่อศรัทธาสาธุชนทั้งหลายตลอดถึงพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ในขวงเขตอาณาบริเวณวัดพระธาตุพนมแห่งนี้จงเป็นผู้มีส่วนในบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อุทิศให้ในขณะนี้หากตกทุกข์ได้ยากลำบากเข็ญใจก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและอำนวยอวยชัยมายังข้าพเจ้าทั้งหลายทุกท่านทุกคนที่มาร่วมในพิธีถวายข้าวสารในวันนี้และไม่สามารถที่จะมาร่วมได้เสียสละจตุปัจจัยร่วมบุญร่วมกุศลในคราวครั้งนี้จงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาโรคาเคราะห์เข็นเวรภัยหายไปทันทีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หายหายรับกลับไป ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้วไม่เหลือวิสัยมนุษย์ปุถุชนจะพึงได้จะพึงมีขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงสำเร็จในเร็ววันฉับพลันทันด่วนจะได้มีโอกาสทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด สวดถาพระครูกันเด้อสวดถาพระครูสุธรรมเด้อ
วิรวัฒน์คุณโสภา คุณแดง จากอำเภอหนองว่าตำบลท่าเรือว่าพร้อมครอบครัวร่วมบริจาค
ตังสุตวาปรเนมิตวสวัสดีเทวาสัตตมโนสาเวสงปรเนมิตวสวัสดีนางเทวานังสัตตังสุตวาพระมกาลิกาเทวาสัตตมโนสาเวสงพระมกาลิกาเทวานังสัตตังสุตวาพระมกาลิกาเทวาสัตตมโนสาเวสงพระมกาลิกานังเทวานังสัตตังสุตวามหาปาเทวาสัตตมโนสาเวสงมหาปา
สิบห้าหัวเป็นจำนวนอีกหนึ่งร้อย สามสิบบาท พระธาตุพนม ปกปักรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครอง ประชาชนที่ประจำใน ในวันที่ก็ ประกอบด้วยศีลพระคุณงามความดีก็ขอถวายจบเป็นจำนวนสมเด็จเพื่อพุทธประชาชีชื่อ ยังสมบูรณ์จังหวัดจังเมืองนะ เป็นจำนวนด้วย บุญไม่มีขายอยากได้ก็ทำเอง
เทวานังสัตตังสุตวาปริตาภาเทวาสัตตมโนสาเวสงปริตาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปมานาภาเทวา
มีน้อยก็ทำน้อย มาตามอัตภาพทำตามความเป็นอยู่ ของเรานั่นเอง สำหรับองค์พระธาตุพนมตอบสู่สถานเปิดยอด
สัตตมโนสาเวสงอัปมานาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอาภัสราเทวาสัตตมโนสาเวสงอาภัสรานังเทวานังสัตตังสุตวาปริตสุภาเทวาสัตตมโนสาเวสงปริตสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปมาณสุภาเทวาสัตตมโนสาเวสุงอัปมาณสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาสุภกินากาเทวาสัตตมโนสาเวสุงสุภกินากานังเทวานังสัตตังสุตวาสัญญสัตตาเทวาสัตตมโนสาเวสุงอสัญญสัตตานังเทวานังสัตตังสุตวาเวหปลาเทวาสัตตมโนสาเวสุงเวหปลานังเทวานังสัตตังสุตวาอวิหาเทวาสัตตมโนสาเวสุอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวาอัตปาเทวาสัตตมโนสาเวสุอัตปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุตาสาเทวาสัตตมโนสาเวสุสุตาสานังเทวานังสัตตังสุตวาสุตาสีเทวาสัตตมโนสาเวสุสุตาสีนังเทวานังสัตตังสุตวาอกนิตกาเทวาสัตตมโนสาเวสุเอตังภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกตายอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตัง
เอาเงินหย่อนลงตู้เลย เงินหย่อนลงตู้เลย เออครับเงินหย่อนลงตู้ ไป กระดาษที่ใครประสงค์ที่จะเสียค่าหัวก็เขียนมาด้วย นะ เสียค่าหัวส่งพระบรมธาตุ
ปฏิวัติยังสมเนนวะพระมเนนวะเทเวนวะมาเรนวะธัมมุนาวาเกนะจิวาโรกัสมิติ
ร่วมบุญร่วมกุศลเป็นวันสุดท้ายของงานนมัสการพระธาตุพนม นั่น
จากนี้คุณสิริพรภูมี
อิติหะเตนะคะเนนะเตนะโม
พร้อมครอบครัวโอกาส
เตนะยาวะพระมโนกาสาโตอาโคกาสิอา
พระธาตุพนม เสียธาตุพนม เสียค่าหัวพระครอบครัวเป็นจำนวนเงิน
จะทาสทาราสีโลกธาตุสังกาปิสัพพกาปิสัพภเวปิอัปปมาโนโจลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกเมวะเทมานะเทวานุภาวังอัตโมภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโว
หนึ่งร้อยบาทคุณสิทธิชัยงดงาม พร้อมครอบครัวเสียค่าหัว เป็นจำนวนเงินอีกสองร้อยบาท คุณอคุณออกนก ทันใจ พร้อมครอบครัวช่างภาพ พร้อมครอบครัวเสียค่าหัว
โกนดันโยอัญญาสิวัตโวโกนดันโยติ
สามร้อยบาท พ่อเสงียนแม่ติ๋ม
ติตังอายสมโตโกนดัญญาสาอัญญาโกนดัญโยตะเววนามัง
ลำลองจากศรีสงคราม มาเสียค่าหัวพระบรมธาตุเป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งร้อยบาทคุณพนมพรนุธนูพร้อมครอบครัวเสียค่าหัว
อโห สิ ติ อาสวดพุทธมนต์ธรรมมนต์สังฆมนต์อย่างละสาม การบัตร
หนึ่งร้อยบาทเก้าร้อยหกสิบสองบาทพระธาตุพระธรรมปกปักรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครอง
เอเบ สวดเรียกสัง
นอกจากนี้ก็
พระอาจารย์พระเทียนปริญญาตรีนับกัน โอนแล้วอยู่เขาสุกิมผลน้ำกันพอละครับผม
บ่ธรรมดา
ตามทรงโมโหจากการซื้อๆเนาะเขา ต่อไปนี้ได้กระสอบเขาก็น่าจะรู้จัก
ไปนั่งกรรมฐานไปเขากรรมฐานเพิ่นนั่งก่อนเวลาฉันเขาเนาะ
มากขึ้นประมาณนี้นะ
นั่งตามเพิ่นเหมือนนั่งติดเพิ่นนั่งก่อนผมผมนั่งติดเพิ่น
เออนั่งติดกัน
ก็เลยรู้จักกัน
คุยกันลิงกัน
ไปพ่ออยู่คนวัด วัดเบนกับไปพ่อเพิ่นอีกก็ได้
เดินพ่ออีกเอ้า
เพราะอยู่นี่เอาเอาพ่ออยู่
พ่ออยู่นี่โอ้
เอ้า มาที่เหนือก็มาพ่อที่เหนืออีกบัดนี้
พ่อ
แม่น
ซ้ำพ่อแล้วจะพ่อกันเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งเรียนไป
ไม่ได้การเลย
ถามเบิ่งกันเบิ่งไปเบิ่ง อาจารย์สง่าเนาะ อ๋อแต่งาน เออถามไป พระครูสุตะเจต แม่
พี่น้องท่านใดที่มากับนายทองพูนหานโศก เดินทางมาจากยโสธร
เลยว่า
จังหวัดยโสธร
ครับ ตอนแรกว่าจะเอามา
ซึ่งก็มีพระมนูญ
แบงค์ห้าสิบ
ญาตินายทองพูนหานโศก
เอาทั้งคุณ
ได้ยินเสียงประกาศนี้แล้วไปที่
คิดว่าทั้งคุณมา
กองรักษาการด้านหน้าวัด
เดี๋ยวปะ
ด้านหน้าวัดด้านทิศเหนือมีกองรักษาการอยู่ ไปรับตัวนายทองพูนหานโสดด้วย นายทองอัศวินอยุธยาพร้อมครอบครัว
พูดแบบว่า เด้อ
คุณอนงน้อยจันทร์
ซาแย่แล้วเด้อซาแย่แล้วกันเด้อ
วรภาพร้อมครอบครัวร่วมบริจาคเพื่อเป็นพุทธบูชาและเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินอีกห้าร้อยบาทท่านผู้ใหญ่เกินองค์กรภาคแดง
อยู่เด้อเด้อ
หรือผู้ใหญ่เล็กพร้อมครอบครัวร่วมบริจาคและเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินอีก
อเนกพรรษา ถวายกองข้าว
หนึ่งร้อยบาทคุณประยง
ข้าวสารเจ้าข้าวสารเหนียวหนึ่งกิโลเท่าไหร่ก่อน
ไทยดีพร้อมครอบครัวจากจังหวัดยโสธรร่วมบริจาคเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินอีก
ร้อยสามสิบห้า ร้อยสามสิบห้ากิโลทองอีก
หนึ่งร้อยบาทพ่อนิยมแม่สมฤทธิ์พร้อมครอบครัวจากจังหวัดเกินร้อย
ต้น ถวายพระโคสุธรรมเจติยาภรณ์ดูแลพระภิกษุสามเณรกุฏิ
ร่วมบริจาคเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งร้อยบาทคุณชยากรขับพ้องพร้อมครอบครัวหมู่เจ็ดธาตุพนมมาเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินอีก
บุรพาจารย์ สา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทามิ เอาพี่มาเนี่ย อ้าวคนที่อยู่หก
หนึ่งร้อยบาทคุณพัทยาทองเฉลา
ไป นะ
ช่างภา พร้อมครอบครัวเสียค่าหัวประจำปีเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทคุณนิตยาแสงดาวพร้อมครอบครัวเสียค่าหัวหนึ่งร้อยบาทคุณปรีชาลาทองพร้อมครอบครัวเสียค่าหัว
อ้าว กองนี้ถวายพระครูสุตาเจติยานุรักษ์โดยพระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคีวัดพระธาตุพน
หนึ่งร้อยบาทคุณพรทิพย์วุฒิพงศ์พร้อมครอบครัวเสียค่าหัวองค์พระบรมธาตุเป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งร้อยบาทพระธาตุทอง
ม สาธุ สาธุสาธุ อนุโม ทามิ
ปกปักรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครอง
อ้าวนั่งลงอยู่หันรับทอดกัน
ประกาศและประกาศท่านใดที่มากับนายทองบุญหานโสด
เอานั่งอยู่หลับพอรอเคเรียโลกพี่น้องโลก เอานั่งโลกสบายโลก
นายทองบุญหานโสดเดินทางมาจาก
เอาพระครูเอา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาครัง
อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรตอนนี้นายทองบุญหานโสด
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ
อยู่ที่ กองอำนวยการ รักษาความสงบเรียบร้อยของตำรวจอยู่ด้านหน้าวัด
อิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสเมจตุสเพปุเรตุสังกปา
อยู่ด้านหน้าวัดทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
จันโทปนารโสยถามณิโชติ
จะมีศาลา อยู่ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะมีต้นตาล
ระโส ยถา
จะมีต้นตาลนั่นในกองอำนวยการของตำรวจท่านใดที่มากับนายทองบุญหานโสดไม่ว่าจะเป็นพระมนู
โย วิวาจันตุสัพพโรโค เวนัสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีเทคาโยโก
ไม่ว่าจะเป็นญาติญาติ หรือ พี่น้องที่อยู่ร่วมบ้านเดียวกันก็ไปรับหัวด้วยนายทองบุญหานโสดอยู่ที่กองอำนวยการ
ภวะอภิวาทนาเส เรสเนจังโวตาปัจจาย
รักษาความสงบเรียบร้อยของตำรวจหน้าวัดนะครับ
โนจ ตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
และในวันนี้ก็มีคุณตะวันชัยทองเทศพร้อมครอบครัวก็เสียค่าหัวเป็นจำนวนเงิน
ภา ลังอิเมนาปุญญากาเมนาอุปัจจายโกนุตระอาจาริโยอาการจามาตาปิตาจายาตกาปิยามามังสุริโยจันทิมาราช
หนึ่งร้อยบาทคุณวิเชียรสุทธิประภาคุณไพบูลย์สุทธิประภาจากสว่างแดนดิน สกลนคร ร่วมบริจาคเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาท
พุทธวันตานาราปิจาพระมมาลาจาอินทาจตุโลกปาลา
ครอบครัวท้าวอรไทยจากสปปลาวถวายปัจจัยเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงิน
อายาโพเมตามาโนสัจจมัจจกเวริกกิจสเปสัตตาโสเกโอโตปุญญาณิปกตานิเมสุขังจติอิทังเกตุกิปังปังเปทาโวมาตังอิเมนาปุญญกรรมเม
หนึ่งร้อยบาทคุณเปรมศักดิ์หงทองคุณสุพันนีหงทองจากสว่างแดนดินสกลนคร ร่วมบริจาคเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งร้อยบาทคุณสมชายอินท
อุเกสนะจังเขปะหังสุราภเจวตานุปทานาเสตานังเยสัตตาเน
รังสี พร้อมครอบครัวเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งร้อยบาท
นาทา อวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายาสัสโตภเวภเวโอโจจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยามินามาลาลาพันตุโน
คุณวิสุรี ยะวงศรี พร้อมครอบครัว ร่วมบริจาคเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินอีก หนึ่งร้อยบาทคุณพิมพันธ์ศรีจันทร์พร้อมครอบครัวเสียค่าหัวหนึ่งสองร้อยบาทคุณเมธาพร้อมครอบครัวเสียค่าหัว
อสังฆโตจวิริเยสุเมพุทธาติภาวโรนาโทธัมโม นาโทวาโรตาโมนาโทปัจเจกโพโตจะสังโฆนาโทตโรมะมะ
หนึ่งร้อยบาทคุณแจ่มใจ
เอโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะ
พร้อมครอบครัว จากจังหวัดนนทบุรีร่วมบริจาคและเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งร้อยบาท
มาโรกาสังล
ท้าวรัศมี
พันตุมาอายุโทปะละโทติโรวันนาโทปฏิมานาโทสุขาสตาตาเมธาเว
พรชัยพร้อมครอบครัวเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินอีกสองร้อยบาทแม่มโนพร
อติกาจติอายุทัตวาพลังวันนังสุขังจปฏิปาณโตติกาโยยาสวะโหติยาสยาโสปปะ
รับจากพาพร้อมครอบครัวจากสป เสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งร้อยบาทคุณพรศรีแก้ววิเศษคุณภาวัฒน์
เตเตรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาโสกโรกปยาเวระโสกาสันตุจุปัตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตจยเสติธนังลาภังโสติภกย
พุทธาพร้อมครอบครัวเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทเยาวชนคนเก่งเด็กหญิงพิชาดาแสงสาราคุณธีรัตน์ ธีรฤทธิ์ พร้อมครอบครัว
สุขังพลังสิริยายุจวันโนจะโพกังโวเตจยสวะสัตวาสจะอายุจะเจวเสติ
ร่วมบริจาคค่าหัวเป็นจำนวนเงินอีก หนึ่งร้อยบาทแม่อรดีศรีผาพร้อมครอบครัวคุณสุกลธิดาลูกๆหลานๆร่วมบริจาคค่าหัวเป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งร้อยบาทคุณยายติ๋มดวงมณีพร้อมครอบครัวคุณสุกลธิดาลูกๆหลานๆมาเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งร้อยบาท
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธัง ภาเวนัสตาโสติภวันตุเต วตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา ภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ
นอกจากนี้ก็มีคุณดำรงศักดิ์ คุณดำรงรัตน์สมบัติพร้อมครอบครัวจากตำบลนา
ภาเว นัสตาโสติ
อำเภอธาตุพนมเสียค่าหัวประจำปีเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาท
ภ วันตุเต นะไหวพระพร้อมกันอลังสมาลูกพี่ไปเอาล่อรถตักมาละ
นอกจากนี้ก็มีคุณกรใจ
ไปเอาล่อรถตักมา
หาว่าหนึ่งร้อยบาทช่างภาพหมายเลขหนึ่งศูนย์สามนายชาญชัยสายสายใสพร้อมครอบครัวถวายปัจจัยเสียค่าหัวเป็นจำนวนเงินอีกสามร้อยบาทคุณพนมวันพินิจมนตรีพร้อมครอบครัวเสียค่าหัว
ฮะ
อาหารที่เลี้ยงข้าวเที่ยงนี่ยินข่าวว่าบ่ได้กินข้าวเที่ยงครับ
สองร้อยบาทคุณดวงสุดดา
เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกุฏิบูรพาจารย์ครับผม